มาครับบาดนี้ มายามแห้วกันครับ รอบดึกนะครับ มาครับ บ่าวบาสบ่าวบอลอยู่ข้างหลัง ครับบ่าวบอล มาครับ โอ้ย ป่าหญ้าคา ติดบ่ เป็นได อยู่ไสเกาะแห้วมึง บ่าวบาสว่าอยู่คุยว่าซั่นครับ ไสวะ อ๋อ แห้วอยู่นี่หลังหนึ่ง
นี่บ่มันได้ปลูก
โกงบ่เห็นวะ ไสวะ ฮะ
บ่
บ่เห็น
โอ้ โหมักงี้ป้าอยากข้าบังนี่
โอ้ นี่ <laughs> มึงคืออย่างนั้นมันแท้นี่
มันก็เถื่อนเนาะ เอาวะ
บ่
มันก็แบบ
ไปไปเบิ่งคู่ทง บาดนี้เราไป ครับผมตอนนี้ก็ ข้ามน้ำมาเรียบร้อยแล้วครับ มา เดี๋ยวบอลบอลบอลปลาสลิดบอล เฮ้ยอีกแหลม <laughs> บักนี่ ใส่ใส่ เลิกดอกเลิกมือแมคโครซื้อ ไม่มีโตติดแหววะ ไปพยายามแหวจั่งใดสิจำได้บัดนี้เอา อึเหยียบหอย
ทำเท่านั้นนะ ไปเยอะเลยใจน่ะ
ได้ขวาดไว้หลังเดียวหนึ่ง มันคือมาเรียนอยู่พี่วะ มาครับ มาลองยามกันเบิ่งครับ จักสิได้บ่ได้บัดนี้
มันไปไปไป
มาครับบัดนี้มายาม แต่ว่า เจอพวกจังไรแมนครับ มาลักกู้แห้วแหม แห้วบ่เห็นเลยครับ หายหลายหลังอยู่ นี่นี่หลังนึงครับ เห็นแห้วจักหลังบ่บัด บ่เห็นเลยบ่ แม่งเอ้ย อิหยังวะ ปกติเราสิใส่คลองบนคลองล่างแม่นบ่ บ่เห็นแห้วเลยครับ บ่เห็นเลยบ่บอล อิหยังวะ นี่คลองนี่ ใส่อยู่เดะนี่ รอยพี่ใส่บ่เห็นแหม แม่งเอ้ย บ่เหลือแห้วเลยครับ บ่เห็นแห้ว <laughs> นี่ตั๊กแตน
แมงปอ
เดี๋ยวครับขอหยิบกล้องก่อนหาแห้วก่อน ครับผม หลังจากย่างหาแห้วแล้วครับ ปรากฏว่า แห้วอีหลีครับ แห้วหาย แห้วยี่สิบกว่าหลังครับ เหลืออยู่ ย่างมาผมเห็นอยู่สามหลังนี่ล่ะ แม่งจังไรอีหลี จังไรแม่น ก็สิถือว่าสรุปยอดเลยครับ <laughs> สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่ได้หยังจักอย่างครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ พามายามแห้วหนูนะครับ แต่ว่าถูกลักแห้วหนูครับ สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ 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 ผมเบลอีสานบ้านๆครับมื้อนี้ก็เช้านี้มาพามากู้แห้วครับ เจิมแล้วครับตัวแรก เสร็จแล้ว นี่ เด็ดเด็ด
จัดว่าเด็ด
จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ด ดึงดึง
เดี๋ยว กดมือ
เจิมเลย
อืม ทางไหนเนาะบ่
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมาแตะเช้าเลยครับมื้อนี้ นี่เป็นได
และ
อืม
อืมผมแบบตำตุ่มมันนั่นเลย
เจิมแล้วครับตัวแรกตอนแรกก็กะว่าสิบ่ได้นี่ถือเบ็ดลงมาพร้อมเลยครับ <laughs>
ใส่มาลูกของไว้ว่าสิ
มึงบ่ตุบมันบ่
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
ขอลบ <laughs> ลบมุมจักหน่อย <laughs>
กินสั่ง
โอ้ โอ้สร้าง
เอ๊ะ
สร้างสู่นี่มีประโยชน์อีหลีสร้างสู่นี่ ไป ลงไปเบิ่งอุ๊ยอิหยังวะ
ป้อม
เออว่าจักหน่อยฮอดยามยิงขี้กะปอมแล้ว ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ ซุมอยู่ทางใต้ ว่าสิเป็นจั่งใด หลัง มันสิเหลือจักหลังบุเมื่อคืนเห็นบ่กี่หลังหนึ่ง ไปครับ มาครับผมบัดนี้มาฮอดหม้อง ยามแห้วแล้ว หม้องกู้แห้วตั่วเนาะบ่แม่นยามแห้ว เข้าบ่
คือถอนแล้ววะ
แห้วถอน แสดงว่า
อ๋อมันสิย่าง
เออ แสดงว่าเขาเจ้ามาลัก ยามอีกรอบเช้าเดะนี่ <laughs> เหลือ เหลือแต่หม้อง
อ๋อสิย่างก็สิย่าง
วิดีโอเราก็ถ่ายเป็นหลักฐานไว้อยู่นะ ให้ให้จบเลยอีหลีเครื่องสูบน้ำนู่นแหล้วเห็นปะเออโอ้นกเป็ดครับเห็นบ่บุนี่กล้องมันอยู่ไกลตอนนี้เราจะได้เหี่ยวหาหลังครับขึ้นมาเป็นไงบ่เห็นเลยนะครับผมตอนนี้ก็กู้แห้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแห้วบ่เหลืออยู่จักหลังสองสี่หกแปดสิบของผมเหลือสิบหลังเหลือหลังสรุปยอดครับมื้อนี้นะครับก็ใส่แห้วหนูได้ตะบัดลงมาที่แรกพู้นละนี่ครับได้หนูตัวหนึ่งครับครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิปนะครับพามากู้แห้วตอนเช้านะครับไว้ส่ำนี้ครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ